สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะนี่คือรายการ วาไรตี้ทูเดย์ บาย สายสวรรค์ขยันยิ่งค่ะ วันนี้พามาชมนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ สี่พันสามร้อยห้าสิบ การทรงงานเพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชน ที่สำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ หรือกปร.ได้ร่วมกับกองทัพไทยจัดงานนี้ขึ้นที่ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ ถนนแจ้งวัฒนะกรุงเทพมหานคร ระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ค่ะ เพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและเป็นการสะท้อนถึงผลงานความสำเร็จต่างๆ ของโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ที่เกิดจากการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรมาแล้วทั่วประเทศค่ะ พื้นที่กว่า หนึ่งหมื่น ตารางเมตร ภายในศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติที่ถนนแจ้งวัฒนะกรุงเทพมหานครแห่งนี้นะคะ เต็มไปด้วยนิทรรศการที่น่าสนใจมากมายค่ะ ทั้งมีการจัดแสดงแนวพระราชดำริต่างๆ ที่เกิดขึ้นทั่วทั้งประเทศ มีทั้งองค์ความรู้ที่ควรจะมาศึกษาเรียนรู้ มีทั้งการเสวนาเชิงวิชาการบนเวทีจากวิทยากรที่สำคัญมากมายที่ได้สนองพระราชดำรินะคะ รวมไปถึงการฝึกอาชีพทางด้านการเกษตรอีกหลายอาชีพด้วยกัน ซึ่งทุกคนให้ความสนใจกันอย่างยิ่งเลยค่ะ โครงการพระราชดำริที่มีมากที่สุดก็คือเรื่องเกี่ยวกับน้ำนะคะ เพราะว่าทั้งหมดมีถึง สองพันเก้าร้อยห้าสิบห้า โครงการค่ะ และบริหารจัดการน้ำอย่างเป็นระบบตั้งแต่อยู่บนท้องฟ้าจนกระทั่งลงมาสู่ต้นน้ำและปลายน้ำนะคะ และนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จของโครงการพระราชดำริค่ะ คือนิทรรศการฝนหลวงนะคะ ที่ทำให้มาศึกษาเรียนรู้ได้ว่าโครงการนี้มีพระราชดำริตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ค่ะ จนกระทั่งประสบผลสำเร็จมีฝนเทียมหรือว่าฝนหลวงตกลงมาได้จริงๆ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสอง นะคะ และจนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังคงความสำคัญในการช่วยบรรเทาปัญหาภัยแล้ง ช่วยเหลือพื้นที่การเกษตรได้ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านไร่ต่อปีค่ะ
คืออยากจะพามาดูโครงการต่างๆก่อนว่าในหลวงทรงทำอะไรบ้างที่เป็นสิ่งที่มีประโยชน์กับประชาชนชาวไทย
ค่ะ
หรือพสกนิกรนั่นเองฮะก็มีโครงการต่างๆมากมายกำลังจะพยายามสอนเขาแต่ละบูธแต่ละบูธว่ามีอะไรบ้างบูธนี้ก็เด็กๆเขาก็จะชอบกัน
ค่ะ อืม
นะครับเราก็จะบอกเล่าเรื่องราวต่างๆได้ง่าย
อืม
นะครับทำให้เด็กๆเยาวชนเขาจะสนใจแล้วก็ดูในแต่ละบูธแต่ละแต่ละอันที่เป็นกิจกรรมให้เข้าใจถึงสิ่งที่ท่านทำนะครับแล้วก็เด็กก็จะเรียนรู้เข้าไปเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
และนี่ก็คือบรรยากาศภาพรวมของนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ สี่พันสามร้อยห้าสิบ การทรงงานเพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชน ซึ่งได้มาเรียนรู้องค์ความรู้ต่างๆของโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริทั่วทั้งประเทศ แล้วก็ได้ร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านค่ะ วันนี้ วาไรตี้ทูเดย์ บาย Saisawan Khayanying ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนรายการโดย สำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ